แกแล้วเราจะไปกันยังไงอะแก
ก็เดินไปไอ้แก
ทำไมอะ
แล้วก็เดินไป
ทำไมเราถึงได้เดินไปล่ะแก
ก็ก็เราขับรถไม่เป็นไง
หรอ มันแล้วมันอยู่ไกลไหมแก
ไกลดิ
โอ้แล้วแกเดินไหวไหมแกตัวแค่เนี้ย
ไหว ไหวดิ
อ๋อแกเป็นเพื่อนฉันเหรอ
ใช่
ไหนแกแต่งหน้าเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จเลยวันนี้อ่ะ
แล้วแกแต่งให้ฉันด้วยไหม
ได้เลย
หรอ แกแต่งให้ฉัน
เธอ เธอก็แต่งหน้าฉันนะหนึ่งฉันนะฉันก็ต้องสวย
หรอแก
ใช่
แล้วเราจะ ใส่ชุดยังไงไปอะแก
ก็ใส่ชุด ชุดชุดนี้กับชุดนี้
ชุดนี้มันสวยแล้วหรอแก
สวยแล้ว
จริงปะ
จริง
แล้วตอนนี้มันก็มืดแล้วนะแกเราไปตอนไหนอะ
ไปตอนเล็กนี่แหละ
หรอ แล้วเราจะกลัวผีไหมแก
ไม่กลัว
แกไม่กลัวหรอ
ไม่กลัว
ทำไมอะ
ก็มันไม่แล้วมัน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 ไม่ต้องกลัว
แล้วทำไมผมแกสวยจังอะ
ก็ฉัน ก็ฉันแต่งหน้า นี่ฉันสวย
โอ้โห ทำไมแกสวยจัง
แต่ว่าฉันยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จเหรอ เหลืออะไรไหนขอดู
เหลือลิป
เหลือลิปเหรอ อ๋อ อ่ะแกแต่งเลยแก แกแต่งต่อเลยแก
ฉันจะเอาลิปสีแดงจัดเลยนะ
หรอ แดงเลยเหรอแก
แดงสม
โอเคเลยแกอ่ะ
เอาเลือดเลือดเลยเอาเลือดเลือดเลยนะ
โอเค โอเคแก
เธอห้ามมองฉันนะ
โอเค
เอาเลือดเลือดเหมือน
แล้วแก แกปัดแก้มแล้วหรือยังแก
ฉันปัดแก้มเนี่ยแล้ว
ปัดเบาๆเหรอแก
ใช่
อ๋อ
วันนี้เราจะไปเที่ยวดูหนังนะ
อือหือ
ถ้าเราไปเที่ยวดูหนังเสร็จ ถ้าถ้าเราไปเที่ยวดูหนังเสร็จละเราก็ต้อง แล้วเราก็ต้องมากินข้าวที่ที่มันต้องสวยเหมือนเราโอเคไหม
โอเคแก
เดี๋ยวฉัน ใส่ลิปนี้กันนะ
โหลิปแกเหรอเนี่ย
ใช่
แกมีลิปเองเลยใช่ไหม
ใช่ เธอห้ามมาดูฉันดิ
ฉันไม่ได้ดูแก
เธอถ่ายรูปมองฉันเหรอ
ไม่ เธอรู้ได้ไง
ก็ฉันรู้อ่ะ เธอฉันเสร็จแล้ว
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห
แต่ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอแก
ใช่ เดี๋ยวฉันก็ทาลิปสองอันนี้ก็ฉันก็เสร็จแล้ว อันนี้ฉันต้องทาลิป
ไหนแกลิปอันนี้
ใช่
อันนี้ใช้ทาแก้มไม่ใช่เหรอแก
ไม่ฉันก็ทา ทาแก้ม ฉันก็ทาฉันก็ทาลิปนิดหนึ่ง มันก็สวยเลิศเหมือนแกนะ
แกดัดขนตาหรือยังแก
เดี๋ยวเราไม่ต้องขดตาขดตานะ
ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เราไม่ต้องเลย
เสร็จแล้วยังอะแก
ยัง
ทำไมแกแต่งนานนานนะแก
ก็ฉันแต่งหน้านานอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวฉันปัดหน้าก่อนนะ ฉันยังไม่เสร็จ ฉันยังไม่เสร็จนะแก เราต้องเราต้องไปเที่ยวตอนนี้เลยนะ จะต้องเลิศเลิศเลิศหน่อย
เลิศหรือยัง
ยังไม่เลิศเลย ห้ามเสียงดังสิเดี๋ยวยากกัน แกเปิดให้หน่อยฉันแกะไม่ได้ เลอะเลอะเลยนะ เอาแดงๆใส่ ไม่ได้ ฉันจะเอาที่มันน่ารักหน่อย แกฉันจะเอาที่มันน่ารักหน่อยนึงนะ ฉันเอาน่ารักก่อน ขอฉันขอฉันขัดคิ้วหน่อยนะ โอ้ เจ้า แจ็คเอาให้มันแน่นแน่นเลย เย้วันนี้เราสวยไหม
ไหน ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยแก โอ้โห แกสวยมาก
ฉันยังไม่เสร็จนะฉันฉันลืมปัดตา
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ฉันว่าก็สวยแล้วนะแก
ฉันยังไม่เสร็จ แต่ว่า ฉันต้องทาลิปอีกหน่อยนึง นะ
ทาลิปอีกเหรอแก
ใช่ เธอวันนี้เธอก็แต่ ต้องใส่ชุดเหมือนฉัน วันนี้เธอใส่ชุดเหมือนฉันเลย เธอบอกว่าพูดได้เต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่
เธอวันนี้เราต้องสวยเกิน
มาพูดหน้ากล้องสิเธอ
ฉันยังไม่เสร็จเลย พูดหน้ากล้องได้ยังไง
ไหนทำไมเธอทำอย่างนี้ทำไมเธอ <laughs> ทำไมเธอแต้มแบบนี้ล่ะเธอเทรนใหม่เหรอมาใหม่เหรอ
พี่ชายแบบไหน แบบไหน ใครทาสีค่ะ เมื่อกี้เธอหาละเลยใช่ไหม
<laughs> โอ้โห แค่นี้นะแกบ๊ายบายฉันไปละ